ลบ15ครับ
กับ
เคยบอกกัน14บวก12 เป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้14บวก12ได้
มัน 11ครับ
ฮะฮะอะไรนะ
14บวก 12
ผิด
26ครับ
26 26ลบ15ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ
11
เอ็ด
11ถูกไหมใช่ไหม
ได้ข้อแรกตอบข้อที่6ก็ตอบถูก
ครับ
ถูกอีกแล้ว
ข้อที่7ข้อ7นี้เครื่องหมายทำไมหมดเลยครับ
โล
ลบครับ
ลบเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
เต็มลบครับ
ถ้าเหมือนกันหมดเลยแสดงว่าตัวเลข3ตัวนี้เราเอามาทำไมกันหมดเลย
25บวก15ได้40ครับ
มารวมกันหมดเลย
คำตอบคือลบ 40ลบ 40ครับ
ลบ เท่าไหร่มาดูทีละชุดอันนี้
ลบ 40 ครับ
เท่าไหร่ครับลบเท่าไหร่อันนี้
โอ้
40
อันนี้อันนี้อันนี้
อ้อ คำตอบก็คือ
ลบ
ลบ27
26 28
แปด
ลบ 27
นะ
28ลบ 28ลบอีก12เป็น
อ้าว
28ลบเพิ่มไปอีก12ก็เป็น40
อุ้ยถูก
ลบเท่าไหร่ครับ
ลบ40 ครับ
40 นะครับลบ40
แดบโชว์เป็นหนึ่งสเต็ป
อันนี้
ถูกอีกแล้วคำหนึ่งนะ
ได้เท่าไหร่ครับ24ลบ34
ได้ 10ครับ
ลบ
ได้
ได้ 10ครับ
ลบ 10
ลบ10
ใช่ป่ะเพราะว่าตัวลบมากกว่าใช่ไหมครับลบ 10ลบ10ลบอีก14ครับ
ครับ เหลือเป็น24
เป็น
14ลบ
24ครับ
บวกหรือลบ
20ลบครับ
ลบ
4ครับ
24นะครับลบ24ข้อนี้36ลบ36บวก26
ลบ36บวก26นั่นเหรอ
ได้ติดลบเท่าไหร่ครับ
5
ก็ได้ลบ10ฮะ
ลบ10ที่เป็นลบเพราะว่าตัวลบมันมีจำนวนมากกว่านะครับลบ10ลบอีก15ครับ
ได้ลบ25ครับคำตอบคือคำตอบ
เครื่องหมายเดียวกันตัวเลขมารวมกันก็กลายเป็นลบ
ลบ25
25นะครับ ข้อที่10
ดูคำตอบ
ลบ 25บวกเพิ่มไป12ได้ทั้งหมดลบ
ข้อ 10
ได้
13และบวกเพิ่มไปอีก13คำตอบคือ
ลบ 25 บวก 12 ก็จะกลายเป็นลบเท่าไหร่ครับ
0
13
ลบ
ลบ13ครับ
13ใช่ไหมลบ13ลบ13บวก13
เป็น 0
13
เป็น
ศูนย์ครับ
0นะครับเป็น0เอาตรวจครับตรวจครับ
ถูก
หกครับ
ผมถูกหมดทุกข้อ
ข้อแรกข้อเดียวเอง
เก่งมากเก่ง
ข้อ
นะ
มาก
จากตอบ6กลายเป็นตอบ16ข้อแรกข้อเดียวเอง ไป
ผมถูกหมดทุกข้อ
ถูกข้อครับ
เก่งครับเก่งครับตรวจเลยครับ
แต่ผมว่าธนาพิวัฒน์ น่าจะมีผิดบ้างแหละสักข้อ
ธนพัฒน์ใจพลเหรอ
ถูกทุกข้อครับครู
ใครอ่ะ
ค่ะ
ณัฐพัฒน์เนี่ยใคร ณัฐพัฒน์ชื่อเล่นคืออะไร
ตัวอย่างนี้ครับ เปลี่ยนเครื่องหมายก่อน อันนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายไหม
ไม่ต้องละ
ไม่ต้องนะครับ32ลบ43ได้เลย อันนี้เครื่องหมายต่างกันชนกันเป็น
ลบ
ลบ
ลบ24
บวก5
เหมือนกันชนกันเป็น
บวก
บวก15นะครับเราก็ จัดการทำได้ เราจะทำแบบเรียงไปเลยก็ได้ หรือจับคู่บวกกับบวกลบกับลบก่อนก็ได้ นะครับ จะทำยังไงก็ได้
ได้11แล้ว11
ตรงไหนได้ 11
ลบไป 24
ตรงนี้ได้เท่าไหร่
กลายเป็น 13
ตรงนี้ได้เท่าไหร่
ตรงนั้นได้11ครับ
สี่
ดูใหม่ดูใหม่เท่าไหร่
1
21
ลืมอะไรไป
1
ลืมอะไรไป
บวกให้เหรอ
อ๋อลบ11ฮะ
ลบ11ใช่ไหมครับ ถูกป่ะ เพราะตัวลบมากกว่า ตรงนี้ได้อะไรครับ ตรงนี้
ได
ลบ้
10
24 บวกไป
ได้ 39
15ก็จะได้เป็น
39
39
ฮะ
นั่นลบนะ
เอ้ย นี่ลบครับ ลบ 24 บวก 15ลบ24บวก15
เอามาลบนะ
ลบ24บวกไป15งั้นเหรอ
ใช่
ถ้างั้นมันก็จะเหลือ
เหลือ
9ลบ 9
บวกหรือลบ บวกหรือลบ
ลบ9ครับ
ลบ9เพราะว่า24มากกว่า24เป็นลบ ผลลัพธ์ก็ต้องเป็นลบด้วยนะครับ
จากนั้นลบ11ลบไปอีก9ได้คำตอบคือลบ 20
ก็จะกลายเป็น ลบ
ลบ 20
20 นะครับ ลบ20นะ
แบ็คโทรไปหนึ่งสเต็ป
ได้ไหมวันนี้ยากไหมไม่ยากนะ
easy อะ
เดี๋ยวทำกันบ้านนะ ทำกันบ้านแล้วก็ส่งมาในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะ เรียนตามตารางเรียนปกติ นะครับ เรียนตามตารางเรียนปกติ ซึ่งหมายอย่าลืมแสดงวิธีทำนะ
ค่อยชัดเลยอ่ะ
วิธีทำก็คือเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อน ถูกไหมใช่ไหมเปลี่ยนเครื่องหมายซะก่อนนะครับ โอเค